สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง LM Bike นะครับ วันนี้เราขอเสนอ Honda Msx ครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ เชิญชมกันได้เลยครับ ลุย เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ด้านหน้าไฟหน้าไม่มีร้าวไม่มีแตกไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ อ่า เดี๋ยวกล้องซูมไปใกล้ครับ จะมีตำหนิตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ แต่ก็แทบมองไม่เห็นหรอกครับ บางคน บางคนก็แทบไม่มีรอยให้เห็นนะครับ โอเค เราค่อยๆไล่ดูกันนะครับ อ่า โช้คจะเป็นกระบอกทองนะครับ ของแท้ของโรงงานเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับ ไอ้มือตรงนี้เปลี่ยนใหม่มานะครับ อ่า เจ้าของเคยจอดแล้วมันล้มแล้วมันหักอะครับ ก็เลยเปลี่ยน ชุดสีด้านข้างไม่มีรอยนะครับ สีค่อนข้างสวยนะ ผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ ต้องมี อ่า ลองไล่ดูนะครับ ภาษี ภาษีผมดูให้ว่าขาดเมื่อไหร่ ภาษี สิบเก้า ตุลาปี หกสี่ นะครับ ยังไม่ขาดนะครับ อ่า โช้คไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ยางก็ยังใหม่อยู่ ดอกยังเหลือเพียบเลยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟอะไรก็ใหม่ครับ ไม่มีเหลืองไม่มีซีด ไฟท้ายยังสวย ทะเบียนกรุงเทพนะครับ อ่า ค่อยๆชมนะครับ ชุดสีไม่มีรอยนะครับ ไม่มีรอยเลยรถคันนี้จะเก่าจอดซะมากกว่านะครับ เจ้าของไม่ค่อยได้ใช้เลย อาจจะมีสนิมบ้างบางจุด น็อตบางตัว อย่างเช่นตัวนี้น่าจะเป็นสนิม มีตรงไหนผมบอกหมดนะครับ ตรงไหนที่มีตำหนิ อ่า บางคนก็จะมีตรงนี้ อืม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เลขไมล์กันดีกว่าว่าวิ่งไปเท่าไหร่แล้ว เก้าพันแปดร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรนะครับ รถปี สองพันสิบแปด แล้วก็แฮนด์ตรงนี้จะมีตำหนินะครับ เป็นแทบทุกคันเลย โอเค เดี๋ยวเราลองสตาร์ทฟังเสียงดูนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจับท่อดูก่อนว่าท่อยังยังเย็นนะครับ โอเค ลองสตาร์ทกันดูนะครับ อ่าผมสตาร์ทแบบไม่บิดคันเร่งนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเดินเบากันนะครับ ไม่มีเสียงแปลกปลอมนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆนะครับ ดูรอบครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่พันห้านะครับ นิ่งๆเลย เดี๋ยวเรามาดูควันขาวนะครับว่ามีควันขาวไหม โอเคนะครับ โอเค ไฟท้ายติดนะครับ นี่นะครับ ไฟเลี้ยว โอเคครับ มาดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าไฟติดครบนะครับ ไฟต่ำ ไฟสูง โอเคนะครับ ไฟเลี้ยว โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องราคานะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ไมล์ เก้าพัน กว่ากิโลนะครับ อ่า ผมขอขายที่ สามหมื่นห้าร้อย บาทครับ ราคานี้รวมส่งในกรุงเทพนะครับ ต่างจังหวัดทักมาหลังไมค์นะครับ ช่องทางการติดต่อผมจะลงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เบอร์โทร แล้วก็ไลน์นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ